เรือนยายตุ๋งสวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายตุ๋งจะมายำมาม่าใส่หมูยอ อ่า เครื่องยำก็จะมีอ่า มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ หอมแดง มะนาว พริกสด ขึ้นช่าย เราก็จะเอามาม่าลงลวกค่ะ
กล้องทะเบียนคือชัดแท้บัดนั้นปิ้นมา
บ่ได้ไปไสเด้ รถมอเตอร์ไซค์ รถแม่ ตั้งแต่ไปล่ำบัส
น่าเผ็ดเนาะ ใส่ไปเลยแดง เปรี้ยวปาก
วันนี้ยายตุ๋งจะมาทำยำให้กิน ยำหมูยอ
ยำหมูยอใส่มาม่า
ยำหมูยอสูตรยายตุ๋ง
เสร็จแล้วเราก็จะไปลอยกระทงใช่ไหม
ใช่
อันนี้มีงานลอยกระทงด้วย งานใหญ่ด้วย
เราจะแต่งตัวสวยๆเลิศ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 ไปลอย
เสร็จแล้วก็จะแต่งสวย
วันนี้เราอยู่ท่าบ่อ
กระทง
เราอยู่บ้านคุณนาย
ใส่หมูยอลงไป ใส่น้ำยำลงไป
ลงไปไปเลยไปเลย
เลย
โอ้ยน่าอร่อยจัง มามา มามา
แซ่บ
แทนแทน ชิมไหมชิมไหม
ไม่ค่ะ อร่อยแล้ว
อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว มะเขือเทศค่ะ หอมหัวใหญ่ หอมหัวแดง ใบขึ้นช่าย ต้องการพริกป่นอีกไหม ต้องการให้เผ็ดไหม
ไม่ละเดี๋ยวน้องกินไม่ได้
แม่มณีเป็นคนกินยากอยู่แล้ว เสร็จแล้วค่ะยำมาม่าใส่หมูยอ สูตรเรือนยายตุ๋งค่ะ น่าอร่อยไหมคะ มาค่ะทุกคนกินยำมาม่าน้ำกัน กินเสร็จเท่ากับสิไปลอยกระทงกันขึ้นเนี่ย ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรือนยายตุ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ